ก้าบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ครูสู้คนมันี้คอยกับมาที่หน้าดงฮิราตหน้าน้องสาวหน้าเจตีมามาเบิกเงินเฮ็ดเพื่อวะอ๋อแห่งงานเสียยาอย่างกำลังหาพ้าเข้าก็ฮะทะเฮาดขัดกินข้าวบ่ ปั๊ดแต่แซบเลยตามข้าวปุ้นเนาะจะจวดเลยผ่าเงาหนิอ่ะกินกินอันชวนท่านผู้ชมเด้เฮ้ยนี่นี่เฮ้ยนั่นแหละพาดกันชนชวนแน่เจ้ากันดิ น่ะผู้อยู่ชนนั่นแหละเจนะน่น่เผู้อยู่ชนนั่นแหละเฮ้พอจเอาลาน้พุเออนึ่งไปได้เฮกะเ๊นยจชนย่างเลยนี่เค้ยเริ่มมีเนตกเขเอาลูกนะนเขาว่าอืะไยไรจ้าืเราได้สิบปปีมาย่นี่อือกินนสิบแปปีแล้วบ่ เช้าก็ป e, e. e. ีแล้วโนอระพุทธชิพช้าเลยเช้าป่ายเลยนี่ช้าบ่เช่าบ่ต่ำมะฮุงนะเออต่ำกระปุนบ่เอาน้จากบากอนสิมาเดอพี่น้องมาเดอพี่น้องอันนี้แจเพอนี่นะนะ ภรรยาเจ้าผูค้าเลยนะเกินมามารับจ้างบ่มีเงินเฮอไม่มารับจ้างเอาแห้งเอาแห้งคนท้ามีชนอย่างเด้น้ำมัน mất gì phải tao ăn đó ăn hang cái túi bên em nhân xả ừ. giờ mình phải xong hang phu nhân hàng phải xong hang như này à ờ xả đấy xả đấy hỏng ngân để qua nó hơi ừ. ngân để qua ờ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  อปักกว้างผลเล้วไปท้งอื่นเบิ้งเอาลว่าด้วดึกตอนมนาวรสโนุึ้เบิ้งซิมก็นทุกคนกินน้ำกันชุดยอดเลยพอดีเอาไปทั้งนั้นุงเจ้าเลย chắc đâu bác xì nữa đấy mần vào và phết tầm nị xì xôm xôm phết phết xì xôm xôm mần vàn phết phết bắp lốt nữa Hồi đêm nó tập cuối là đàn cả xe, vô, ưu, tập cái gì nha, vào, bỏ. Nên là bị khơi. Ủa! Ừ. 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 Ừ

ไปเงินยุดเลยมาเรียนฟ้า <c oughs> ไปนเดียวมีเห็นฮอตอนเจ้าไปกินข้าวและลุงนะ เอจไปกินข <c ười> ้าวเถอให้เงินบอกไอ้ไม้ชละเใช่เอาตอนดำหน้าบ่เมือมด่เขานเอาเก่งมาตตา้เกเก่งเยอะนี่นะบอกไหมเฮาเก่งนเสื้อหมูเนาะล้างกระยาเลยไม่ไม่เสื้อกหม

ใส่ใส่นี้นะผ่าเข้ามีอีกช่ไมล่ะเข้าอะไใส่จกไม่เข้านะ กินตับกระปุ้นแล้วกินข้าวต้าเนื้อใหญ่ประเชอเลยเนาะ่เลไล่กินเทีงก็ซซํมเฮิรนนี่เถงลำบากไงเนาะนี่ยากาดสดๆเลยอยู่อยู่หน้าดงหิราชอยู่ไหโซนย่างห บ่ว่ทอดห้าสิบหลายเสือกท้าเราว่าสองพบ่วรยพันห้าสองพันสองพันสาม่าตามข้องมันนี่บ่ตามเงาตอนนี้กกำลังกินข้าวต่อ กินกินเลิกหงายเลิกอ้กินเขากมาเขาน้านไม่เขาไปแล้วเกินมาต้นบึงมึงก็แข่งมาไม้เสื้อกระดุหมู

เสุด่น่เป็นอ็สุดรอเลยไปเรือเาจะคื่องจะคงบ่มทำนี่มันเนาะฮะแต่าคุเจ้ธรรมชาติเราอยู่มีาลิ่นช่วคอยมาหยาดมาับพี่นองเราเห็ชอบไ่เคย แล้วเปเดีนะครูงเห็นบงลู้เห็นแ่ม่เยเชิญสาข้นองเลยคือเซ็กซี่ใช่ไเอผาเนี่น้อน้เนยอนด้ยรอะนาเงินนามได้ผาเลยตอนนี้ก็ดิว่ะถามว่าเสีบถามแล้วต่างยเนี่ยด้กินตัวนี้ก็่าฮู้ต่งไว้่จะี่วพีู่ตัวมันเฮอยหกแล้ว มันมดต้นหมูเราจังหายไปุ่นะต้นหมูก็มีมาคุณมันยังไม่เเจ้าแมเจ้าโคโคไก่โคเจ้าเขาก็ผู้จัดนี่ใส่เดียวได้นคนละผู้จักถอยถอยนะ่้จังยนี่มดต้นหมูแล้วปุ๊บเนื้เปต็มแทบคนไปแล้วขอปัเแม่แต่หมันมืดแล้วเนาะ เพิ่มเยอะเนเพิ่เยอะมากีมาเลยไม่คเยว่น้นนี้นายอยู่บ้านเาพ่อพ่อพ่อเน่เท่นี่นะอิ่มเลยนะพ่อเิ่พ่ั้งเป็นที่เงินเ้นเนเากว่าพ่อปเงินก็มือเลิ้นเนาไเลพ่อพ่เปนตานมเาแต่ไนะน่นกี่ห่นนั่นานหมนี่ตกลิด

ก็ไปกินที่ทรงหน้าผู้เดียวเด้ว่ามื้อนี่ยไปหาเที่ยวไม่ถึงบ่อืมเที่ยก็ห่อ่า่กันพวเปเจ้าเสือใช่ไหมนั่นนั่นน่เที่ยค่อยนะเขาบ่าผู้อิ่มก็อิ่มแล้วบานี้ก็ด้ก็กันอิ่มมาและอืม พ่่าเกฟต้องไม่นานปางนะขโมยอิมกันแ้บมีหลับ่้โนอิ่มระบายข้อก็อิ่มคือกันมาเคยมานะเฮ่นพี่น้องทุกคนเฮ่นพี่น้องเฮ่นน้าสาวแล้วก็พีแล้วนี่ก็มากินเบยอยู่นี่เลยได้ยินว่าเพิ่นจ้างคนหรือว่าเอาแห้งกันเขาก็เลยมา มาเบิ้งเลยพาทุกคนมาเบิ้งบรรยากาศธรรมชาติกินข้าวเย็อยืนหน้าจ้างเสียเงี้ยส่วนยางของเสตีงจากกินข้าวแล้วก็พากันนอนไปเถอะเพื่อทางมันนะเบิ้งน้ำกันทุกคนเข้านอนเสลงหงเสลงหงไปแถวเพื่อทางมั่นนะบัดตั๋ข้าวปุ้นนั่นแกงแกงพิวะแกงแกงนู่นไม้กระหมเออ เพลงกว้างดีทางนอนจะเย็นจะจ้อยสิคิดแล้วคนนอนแล้วผ่อนบ่ายโมงเข้าโต้บอหรือบ่ายช้าเข้างานโต้เขานอนเต็มเทลงมันแล้วได้เขานอนไม่ได้ชากเลยนั่นไปเติมเพื่อทางมัน จากกินขา้าวกินน้ำแล้วก็เจ้ากับผ้ากันลงมาเฮ็ดเว่ต้อทุกคนอันเสียยะขุ่มยางหรือว่าเสียเงาหยางนะนะเสียยอแต่เงาหยางนะแบบนี้เลยถ้ากันเฮ็ดแซ่แซ่อยู่นะเสียเอาไปนี้ทุกคนให้เลือแต่เงาหยางนี่นะนะเสียยอแต่เงาหยาง

เออว่าตดเห็ดคักลีอินิเชโนนี่ตัวนี้กะเงาญ้าควอยโอนนี่เนาะเพราะเราจะได้ละเสนอยุเฟตตแต่ที่ฉันพันน้เบิ้งเอาหวานนี่ สิเนี่ยโอ้มาควิดกระแดงสลานโยเฮ้ยอันพูดเฉดลงเฉยไน้เด้อบอกผู้อื่นเสร็มหรือว่าเฮ้ยพระเจ้านี่นะตัวนี้เฮงเต็กพูดเอาทั้งกาทั้งเงินเมื่อกินเนอะนูอยตึงคักแท้นนะบอกเรามาควิดน้ำมือนี้น้อยงามอะไรอันห่อจะชมป่าเนาะ าา <c oughs> เหมือนแล้วคันมีไปหาตัวไม่ต <c oughs> ้องดูปูอรืมมควิดกจะชุดแถวอย่างนะ <c oughs> นะกระ้้สิกินแลนะเนี่เชือ <c oughs> อือดูลิ่นี่จะคูกกเลยนะ <c oughs> อย่าตะอนะอย่างตะอนะคูกกคูเงา เาอหักกรได้ปีปลายบตีป uh> ีปลายได้นี pes pes ่เนาะสองแล้วบ้ห่อนล้วบ้ปีปลายสองปีนี่เลยเนาะอย่างสองปีอย่างปีวาเฮามากินเฮามากินแบ่ปีแล้วนี่นะนะ อยู่นี่นะมากินแบบปีแล้วนี่นะห่าคอดโคบเนาะชงปีเออถ้าอยากมาคิดนะบ้าเอาผู้เจ้าเล่ากระเสียงน้ำกันนี่เนี่ยผู้เจ้าเราพินหลังเสชิดกุ้งหัวทงเลย เอาเลยเข็ดเข็ดที่โลก็ได้ที่รอก็ได้พอมาขีดก็ได้เมื่อกินอีมันนี้ค่อยกะสมคว坤กะเวลาแล้วทุกคนค่อยกะสิได้กลับเมื่อแล้วบ้านนี้กะสุดท้ายกะขอขอบอกเข้าใจนะพ่อแม่พี่น้อง

somebody